พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผลของความเชื่อที่ไม่มีความกลัว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ทางคริสตจักรที่1เวียงพร้าวและโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์เป็นผู้ที่ผลิตและนำเสนอรายการนี้ให้เป็นพรสำหรับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ได้ในทางช่อง YouTube และทาง Facebook ที่แฟนเพจนะครับคุณผู้ฟังสามารถพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่าห้องชั้นบน หรือรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต เมื่อคุณผู้ฟังเข้าไปแล้วในช่องนั้นนะครับสามารถเลือกฟังเลือกชมรายการที่มีหัวข้อที่แตกต่างกันไปและมีข้อพระคัมภีร์ที่เป็นบทเรียนแต่ละตอนแต่ละบทที่แตกต่างกันไปครับซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถเลือกชมเลือกฟังได้ตามความสนใจของคุณผู้ฟังครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับมีพี่น้องคุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ระลึกถึงพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์และการผลิตรายการพระคำนำชีวิตนี้นะครับท่านก็ได้มีจิตใจมีภาระใจถวายทรัพย์สนับสนุนกันเข้ามานะครับเช่นกันครับวันนี้ก็มีพี่น้องได้ส่งกล่องพัสดุเสื้อผ้าและขนมมาจากจังหวัดลำปางนะครับขอถือโอกาสนี้แจ้งการรับของถวายของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วและขอพระพรของพระเจ้าดำรงอยู่กับท่านและครัวเรือนของท่านตลอดไปครับและสำหรับพี่น้องท่านอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าจะไม่สามารถเอ่ยนามท่านได้ไม่ว่าจะเป็นการถวายส่วนทรัพย์ถวายปัจจัยถวายข้าวของเครื่องใช้ต่างๆกันเข้ามา แม้มนุษย์จะไม่ได้ยกย่องชมเชยท่านไม่มีใครรู้ท่านอาจจะอยู่เบื้องหลังแต่พระเจ้าทรงรับรู้รับทราบขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรท่านครัวเรือนของท่านอุดรูรั่วในทุกช่องทางในครอบครัวของท่านไว้เพื่อพระพรจะเติมเต็มครอบครัวของท่านมากมายทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้เราก็ได้มาศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่กันแล้วนะครับโดยเราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่แล้วได้มาเรียนรู้ในพระธรรมกิจการบทที่ 5 เริ่มตั้งแต่ข้อ 17 เป็นต้นมาจนถึงข้อที่ 32 นะครับ และวันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่อไปนะครับในพระธรรมกิจการบทที่ 5 ข้อ 33 ถึงข้อ 42 นะครับซึ่งก็จะกล่าวถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เหล่าอัครทูตนั้นหลังจากที่พวกเขาถูกปล่อยตัวออกจากคุกไปโดยทูตสวรรค์มาปล่อยพวกเขา พวกเขาก็ได้กระทำการประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ในการสิ้นพระชนม์การคืนพระชนม์และการที่พระองค์มีชัยชนะเหนือความตายพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไปนะครับซึ่งการกระทำเช่นนั้นก็ทำให้พวกมหาปุโรหิตพวกผู้นำศาสนาและพวกยิวเหล่านั้นไม่พอใจนะครับก็เลยเรียกพวกเขามากำชับห้ามปรามอย่างแข็งขันไม่ให้พูดไม่ให้กล่าวเรื่องราวแบบนั้นเพราะเกรงว่าจะเป็นการชี้มูลความผิดว่าพวกผู้นำศาสนาเหล่านี้ต่างก็มีส่วนในการทำให้พระเยซูคริสต์ต้องถูกประหารและต้องสิ้นพระชนนะครับแต่ว่าเปโตรกับอัครทูตคนอื่นๆนั้นเขากลับตอบพวกผู้นำศาสนาเหล่านั้นว่า ข้าพเจ้าจำต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ คุณผู้ฟังครับดังนั้นพวกเขาก็เลยยิ่งมีความโกรธแค้นและไม่พอใจอัครทูตอย่างมากมายและมีความคิดว่าจะฆ่าพวกอัครทูตเสียซึ่งเรื่องราวต่างๆก็จะอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมกิจการบทที่ 5 ข้อ 33 ถึงข้อที่ 42 ที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายก่อนที่จะศึกษาในพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้าตอนหนึ่งมาอ่านหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับให้เป็นกำลังใจให้มีความกล้าหาญในการเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียวนะครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนั้นมาจากพระธรรมสดุดีบทที่ 27 ผมจะขออ่านตั้งแต่ข้อ 1 เป็นต้นไปซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องเกรงใคร เมื่อคนทำชั่วเข้ามาหาข้าพเจ้าเพื่อจะกินเนื้อข้าพเจ้า คือปฏิปักษ์และคู่อริของข้าพเจ้า เขาจะสะดุดและล้มลง แม้กองทัพตั้งค่ายสู้ข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าจะไม่กลัว แม้ข้าพเจ้าจะได้รับภัยสงคราม ข้าพเจ้ายังไว้ใจได้อยู่ ข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหาเสมอ คือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ตลอดวันเวลาชั่วชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระเจ้า และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ เพราะพระองค์จะทรงซ่อนข้าพเจ้าในที่กำบังของพระองค์ ในยามยากลำบาก พระองค์จะปิดข้าพเจ้าไว้ภายใต้ร่มพลับพลาของพระองค์ พระองค์จะทรงตั้งข้าพเจ้าไว้สูงบนศิลา และบัดนี้ศีรษะของข้าพเจ้าจะเชิดขึ้นเหนือศัตรูของข้าพเจ้าที่อยู่รอบข้าง และข้าพเจ้าจะถวายเครื่องสัตวบูชาในพระพลาของพระองค์ด้วยการโห่ร้อง ข้าพเจ้าจะร้องเพลงและถวายสดุดีแด่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟังเมื่อข้าพระองค์ร้องทูล ขอทรงกรุณาและตรัสตอบข้าพระองค์ พระองค์ตรัสแล้วว่า จงหาหน้าของเรา จิตใจของข้าพระองค์ทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์แสวงพระพักตร์ของพระองค์ ขออย่าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ อย่าผลักไสผู้รับใช้ของพระองค์ออกไปเสียด้วยความกริ้ว พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ขออย่าทรงทิ้งข้าพระองค์หรือสละข้าพระองค์เสีย แม้บิดาและมารดาของข้าพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์ แต่พระเจ้าจะทรงยกข้าพระองค์ขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอสอนมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์และทรงนำข้าพระองค์ไปบนวิถีราบเหตุด้วยศัตรูของข้าพระองค์ ขออย่าทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับปฏิปักษ์ให้เขาทำตามใจชอบเพราะพยานเท็จได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ และเขาหายใจออกมาเป็นความทารุณ ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าที่ในแผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระเจ้าจงเข้มแข็งและให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด จงรอคอยพระเจ้า คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นพระคำของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้มาจากพระธรรมกิจการบทที่5ข้อ33ถึงข้อ42นะครับ พระธรรมกิจการบทที่5ข้อ33ถึงข้อ42มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินอย่างนี้โทโสก็พุ่งขึ้นคิดกันว่าจะฆ่าพวกอัครทูตเสีย แต่คนหนึ่งชื่อกามาลิเอลเป็นพวกฟาริสีและเป็นบาเรียนเป็นที่นับถือของประชาชน ได้ยืนขึ้นในสภาแล้วสั่งให้พาพวกอัครทูตออกไปเสียภายนอกครู่หนึ่ง ท่านจึงได้กล่าวแก่เขาว่า ท่านชนชาติอิสราเอล ซึ่งท่านหวังจะทำแก่คนเหล่านี้จงระวังตัวให้ดี เมื่อคราวก่อนมีคนหนึ่งชื่อทุดาสอวดตัวว่าเป็นผู้วิเศษมีผู้คนติดตามประมาณ400แต่ทุดาสถูกฆ่าเสีย คนที่เป็นพรรคพวกก็กระจัดกระจายสาบสูญไป ภายหลังผู้นี้มีอีกคนหนึ่งชื่อยูดาสเป็นชาวกาลิลีได้ปรากฏขึ้นในคราวจดบัญชีสัมมโนครัวและได้เกลี้ยกล่อมผู้คนให้ติดตามตัวไป ผู้นั้นก็พินาศด้วย คนที่เป็นพรรคพวกก็กระจัดกระจายไป ในกรณีนี้ข้าพเจ้าจึงว่าแก่ท่านทั้งหลายว่า จงปล่อยคนเหล่านี้ไปตามเรื่องอย่าทำอะไรแก่เขาเลย เพราะว่าถ้าความคิดหรือกิจการนี้มาจากมนุษย์ก็จะล้มละลายไปเอง แต่ถ้ามาจากพระเจ้าท่านทั้งหลายจะทำลายเสียก็ไม่ได้เกลือกว่าท่านกลับจะเป็นผู้สู้รบกับพระเจ้า เขาทั้งหลายจึงยอมฟังกามาลิเอล และเมื่อได้เรียกพวกอัครทูตเข้ามาแล้วจึงเฆี่ยนและกำชับไม่ให้ออกพระนามของพระเยซูแล้วก็ปล่อยไป พวกอัครทูตจึงออกไปให้พ้นหน้าสภาด้วยความยินดีที่เห็นว่าตนสมจะได้รับการหลู่เกียรติเพราะพระนามนั้น ที่ในบริเวณพระวิหารและตามบ้านเรือนเขาได้สั่งสอนและประกาศข่าวประเสริฐทุกๆวันมิได้ขาดว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับเบื้องหลังของเรื่องนี้เริ่มต้นคือตั้งแต่ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกอับราฮัมให้เป็นบิดาของชนชาติยิวนั้นการเป็นคนยิวคือสิทธิพิเศษ และเมื่อเวลาผ่านไปก็มีชาวยิวบางกลุ่มที่มีความรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นยิวของพวกเขาและหวงแหนสถานะอันพิเศษยิ่งของพวกเขา แต่ในพระคำตอนนี้อัครทูตกำลังสอนให้พวกเขาได้เข้าใจใหม่ว่า เวลานี้ความรอดได้มาถึงทุกคนที่เชื่อในพระนามขององค์พระเยซูไม่ใช่เฉพาะแค่การที่ได้เป็นคนยิวเท่านั้น แต่ว่าพวกมหาปุโรหิตจึงสั่งให้อัครทูตหยุดพูดและเมื่ออัครทูตไม่ยอมหยุดพวกเขาจึงถูกนำตัวไปขึ้นศาลศาสนาที่สภาแซนเฮดรินนะครับ ที่สภานี้เป็นองค์กรที่มีอำนาจมาก ถ้าหากว่าไม่มีการขัดขวางของกามาลิเอลซึ่งเป็นคนที่มีเหตุมีผลและพูดจาฉะฉานแล้วมหาปุโรหิตคงจะต้องสั่งให้ประหารชีวิตของพวกอัครทูตทั้งหมดทันทีอย่างแน่นอน แต่ว่าในที่สุดพวกเขาก็ถูกทำโทษเพียงถูกเฆี่ยนแล้วก็ถูกปล่อยตัวไป โดยมีเงื่อนไขกำชับว่าห้ามพูดเรื่องของพระเยซูอีก แต่ว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบเพียงเท่านั้นครับทั้งนี้เพราะว่าพวกอัครทูตนั้นได้ประกาศและสั่งสอนทุกๆวันมิได้ขาดว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ พวกเขามีความจงรักภักดีต่อพระเยซูอย่างแน่วแน่และพวกเขากำลังกระทำตามพระมหาบัญชาที่จะนำชนทุกชาติให้เข้ามาเป็นสาวกของพระองค์นะครับ ซึ่งการเริ่มต้นประกาศด้วยใจกล้าหาญของพวกอัครทูตในเวลานั้น ก็ส่งผลมาถึงเราทั้งหลายในวันนี้ที่ถือได้ว่าเป็นคนต่างชาติที่ไม่ใช่เป็นยิวทำให้เรามีโอกาสได้เข้ามานมัสการพระคริสต์และได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหวังในชีวิตนิรันดร์ที่เราได้รับจากพระองค์นะครับดังนั้นจึงน่าจะเป็นบทพิสูจน์บทเรียนเตือนสติเราทั้งหลายว่าเราก็จงลุกขึ้นประกาศเรื่องราวการเป็นพระคริสต์ขององค์พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั้นออกไปเพื่อผู้คนอีกมากมายจะได้มีโอกาสเข้ามาสู่ร่มพระคุณของพระเจ้านมัสการพระเจ้าและเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่บนเส้นทางแห่งความหวังจากชีวิตนิรันดร์ที่ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอถือโอกาสนี้นำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ไปทั่วแคว้นแดนไทยให้เราไปประกาศข่าวดีกันเถิด ผู้คนยังคอยความหวังที่แสนบรรเจิด ให้เราไปกันเถิดบอกข่าวดีความรอดนิรันดร์ คนไม่รู้มากมายไม่มีใครบอกเขาเรื่องความรอดนั้น ไม่มีลายกางเขนฤทธานัน ช่วยให้รอดกันถ้าหากใครเปิดใจรับเอา มาเถิดพวกเรา ร่วมไป บอกข่าวดี ชีวิตนี้มากมีคนที่ปวดร้าวปัญหามืดมนหนทางทุกอยู่กับเขา ความระทมตรมเศร้า เงียบเหงาเขายังคอยเราอยู่ ไปทั่วแคว้นแดนดิน ทั่วทุกถิ่นสุดปลายพื้นโลกร้องอู ทุ่งนาข้าวเหลืองคนงานก็ยังน้อยอยู่ ฟังเสียงพระเยซูจงออกไป ด้วยใจเมตตา มาเถิดพ พวกเรา ร่วมไป บอกข่าวดี ชีวิตนี้มากมีคนที่ปวดร้าวปัญหามืดมนหนทางทุกข์อยู่กับเขา ความระทมตรมเศร้า เงียบเหงาเขายังคอยเราอยู่ ไปทั่วแคว้นแดนดิน ทั่วทุกถิ่นสุดปลายพื้นโลกร้องกู ทุ่งนาข้าวเหลือง คนงานก็ยังน้อยอยู่ ฟังเสียงพระเยซูจงออกไป ด้วยใจเมตตา